สวัสดีนะคะ ผู้ปกครองวันนี้ตามคำขอนะคะ อยากกินเวลาลูกๆกินข้าว วันนี้อาหารกลางวันเรามีข้าวผัดอเมริกันนะคะ กับแกงจืดหมูสับอันนี้แม่ครัวค่ะ ยายติ้ง
สวัสดีค่ะ
ยายโน้ตค่ะ อาหารโรงเรียนสุนทรวิจิตรไม่ใส่ผงชูรสนะคะ อันนี้ยายอะไรวันมีส้มค่ะ
ส้มค่ะ
ออเรนส้มค่ะ ผลไม้นะคะ ไปดูลูกๆทานข้าวเลยนะคะ อนุบาล2/2โรงเรียนสุนทรวิจิตรค่ะ ตามคำขอนะคะ อ้าวรับประทานได้ค่ะ อาหารกลางวันวันนี้มี อะไรคะน้องไอเดีย อะไรคะ ข้าวผัดอเมริกันกับแกงจืดนะคะ หมูสับแล้วก็ส้ม เอาเป็นลายคนเลยนะคะ เอาที่น้องเพลงก่อนนะคะ เอากินเลยค่ะน้องเพลง กินเลยลูกคนเก่งกินเลยค่ะ อ้าว ทานเลยค่ะ อร่อยไหมน้องเพลง อร่อยครับ อันนี้น้องเพลงนะคะ อันนี้อาหารกลางวันของเราเลิศมากนะคะ ผู้ปกครองค่ะเลิศมากข้าวผัดอเมริกันกับแกงจืดนะคะ อายะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมอายะ เอากินลูกกินกินกิน กินค่ะ น้องภูมิใจอร่อยไหมครับ
กินผักด้วย
โอ้ยหนูเก่งจังเลย หนูกินผักด้วยครับ อ่ะกินข้าวค่ะ กินข้าวโลคนเก่งกินข้าวเลยอ่ะอร่อยไหมครับ อร่อยครับ เอากินให้คุณแม่ดูหน่อยสิเอาตักใส่ปากสิ ตักใส่ปากให้คุณแม่ดูสิ อร่อยไหมครับ อร่อยครับ พูดเพราะๆอ่ะกินลูกกินค่ะ กินเยอะๆนะคะ อ้าว น้องฟุกค่ะหันหน้ามาก่อน อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
กินผักด้วยไหมครับ อ๋อวันนี้มีผักอะไรคะขาวๆ ไม่พอเติมได้นะคะ ดูสิดูสิ อร่อยไหม
อร่อยครับ
วันนี้กินข้าวกับอะไรคะ ฮะบอกคุณแม่สิกินข้าวกับอะไร
ผักครับ
ข้าวผัดอเมริกัน
กัน
กับแกงจืดครับ
กับแกงจืดครับ
จะเติมไหมวันนี้จะเติมไหม โอเว่น จะเติมไหมครับ เติมครับพูดเพราะๆเอาเข้าไปใส่ถาดไว้ลูกอย่ามาวางกับพื้น น้องเกิ้ลครับน้องเกิ้ลหันหน้ามาหน่อยน้องเกิ้ล เกิ้ลหันหน้ามาหาครูพัชสีอร่อยไหมครับ อร่อย เวลารับประทานอาหาร คุยกันไหมคะ ไม่คุยกัน มาดูทางผู้หญิงด้วยนะคะ ตอนนี้คุณครูถ่ายอยู่นะ ต้องทานข้าวเยอะๆนะ อ้าวต่อไปค่ะผู้หญิงค่ะเบลล่าอร่อยไหมคะ อร่อยค่ะเอาตักให้คุณครูดูสิ ตักกินข้าวใส่ปากคำใหญ่ๆสิคะ อ้ำอ้ำอ้ำโอ้โหเก่งจังเลยค่ะเบลล่าเก่งมากค่ะเติมได้นะคะ อ้าวน้องน้ำขิง ตักให้คุณครูพัดดูสิคุณครูพัดสีดูสิกินข้าวผัดสิลูก ข้าวผัดแล้วค่อยซดน้ำเอาตักตักตัก ตักข้าวแล้วหันมาให้คุณครูดูสิ หันมาคนเก่ง อร่อยไหมคะ อร่อย ไอเดีย อร่อยไหมคะคนสวยฮะ หันหน้ามาก่อน ตักให้คุณครูดีสิ ตักข้าวคำใหญ่ๆอยู่สิ อ๋อ กินหมดแล้วคะภูมิใจเก่งมากครับ ไม่เห็นเลยไอเดีย เอาตักใหม่ไอเดีย นั่งลงค่ะเอานี่เอาถาดข้าวหันมาทางนี้นะลูก อ่ะนั่งลงค่ะนั่งลง อ่ะกินหันหน้ามาสิ อ่ะตักใส่ปากตักใส่ปากโอ้เคี้ยวเก่งมากค่ะ น้องมีนคะอร่อยไหมลูก ตักใส่ปากสิน้องมีน เก่งมากค่ะซดน้ำด้วยลูกซดน้ำแกงจืดด้วยค่ะคนเก่ง ซดน้ำแกงจืดด้วยเก่งมากค่ะ น้องทิพย์กินเยอะๆลูกจะได้ตัว โตเท่าเพื่อนนะคะ คำใหญ่ๆสิลูกซดน้ำหน่อยน้องทิพย์ค่ะซดน้ำนะลูก เก่งมาก เติมไหมครับเติมไหม เดี๋ยวกินข้าวผัดหน่อย นิชาหนูขยับไปหน่อยลูกนิชา ค่ะเอาตักให้คุณครูพัดดูซิ หันหน้ามาอร่อยไหมคะคนเก่งอร่อยค่ะ หันหน้ามา โอเคนะคะ อ้าวเก่งจัง
ผักแม่บอก
โอ้โห เอาหนูกินโชว์ให้คุณครูพัดสีดูสิเอากินกินกินผักลูกตักใส่ปากสิ วันนี้หนูกินทานข้าวเอาหันหน้ามา หนูกินผักไหมคะ
หนูชอบกินผัก
หนูชอบกินผักอะไรบ้างคะ
หนูชอบกินผักผักแม่แข็งแรง
ผักแข็งแรงนะคะโตเป็นสาวไวๆเนาะลูกเนาะ หนูโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะ ฮะ อ๋อทานข้าวทานข้าวโชว์ซิโชว์ซิกินผักให้คุณครูดูสิน้องนิชาตักผักสิลูกตักผักใส่ปากให้คุณครูดูอาหารมาดูกล้องลูก อ๋อนิชาเก่งมากค่ะ ทานข้าวลูกทานข้าว ใครเติมคุณครูจะให้รางวัลนะ ใครเติมให้รางวัลนะคะ หนูจะเติมไหม
หนูจะเติมมันไหม
หนูจะเติมอีกหนูเก่งจังเลย วันนี้อาหารเราแสนอร่อยนะลูกนะ อาหารโรงเรียนสุนทรวิจิตรไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เลิศค่ะอันนี้แม่ครัวนะคะ อันนี้หน้าตาแม่ครัว อันนี้คุณครูละมุดนะคะ ครูส้มครูละมุดคุณครูสุนทรวิจิตรมีแต่คนสวยๆนะคะผู้ปกครองแล้วก็ใจดีสุดๆนะคะคนนี้เหมือนเพชรราชวราช <laughs> คนนี้น้องละมุดแต่ว่ามีแต่ผลไม้นะคะละมุดแล้วก็ส้มออเรน ละมุดนี่สะโพทะ ละมุดเนี่ยคือภาษาอังกฤษว่าสะโพทะ ดูที่หุ่นของแม่ครัวนะคะรับรองว่าอาหารอร่อย <laughs> อาหารลมพัดอาหารเนี่ย มันจะเข้าปากครูพัดเมื่อกี้เนี่ยเข้าปากครูพัดไม่ใช่อะไร เป็นยังไงอายะ อิ่มหรือยัง อิ่มอายะนั่งลงก่อนค่ะคนเก่ง ทานข้าวทานข้าว อายะ นั่งลงปอกส้มอายะนั่งเอาขาลงครับ ภูมิใจทานข้าวค่ะ ทานข้าวลูกทานข้าวกฤษดาทานเยอะๆ จะได้โตไวๆนะลูกนะ อ้าวเติมไหมเติมไหม ตัวโตกว่าเพื่อนนะคนนี้นะนั่งดีๆค่ะน้องโอเว่นเอาขาลงสิคะ ตักข้าวใส่ลูกตักข้าวใส่หมุนหมุนถาดข้าวมานะกินแต่แกงจืดไม่ได้นะกินข้าวด้วย กินแต่แกงจืดไม่ได้นะลูกนะ นั่งลงมันไม่ได้สารอาหารครบนะ น้องเกิ้ลน้องบีบีว่าไงคนสวย ทานข้าวไม่งอแงใช่ไหมลูกเอาโชว์สองนิ้วให้คุณครูดูหน่อยให้คุณแม่ดูหน่อยเออเก่งลูก อ่ะโชว์สองนิ้วหน่อยน้องนิชาสู้สู้สู้ๆอ่ะใครจะโชว์สองนิ้ว สู้ๆค่ะ ว่าไงน้องทิพย์ กินให้หมดนะคะสู้ๆนะคะ น้องอายะนั่งลง อายะนั่งลงอย่าหมุนไปหมุนมาอายะ การถ่ายทำการรับประทานอาหารของเด็ก ก็จบลงนะคะผู้ปกครองบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ